ไม้ โอ้เอาไม้ลงน้ำไว้ครับ ปลวกไม่กินแน่นอน เดี๋ยวจะถมสระลงนี้
เลย
บอกเลยทั้งหนักทั้งแข็ง
ใน เอาดูนี่เราไม่พลาดเราใส่
โอ้ไม้อะไรนี่ วิธีการรักษาไม้อย่างถูกต้อง เอาลงน้ำไปเลย อู้แผ่นอย่างสวยนะ
เลยโจรมาอย่าง เออมาทุ่งนาด่วนเลย รถไม้
อู้ไม้สวยจัด ด้วย หัว
นี่เนี่ยไม่รู้
<laughs> คลังเลยนะนี่
สาม
<laughs>
เนี่ยเนี่ยไม่รู้นะสามสามสามหมดเลย
โอ
บ้านตู้เล็ก้
เอาขึ้นไงนี่ถ้าไม่แมคโครไม่มา
รถเตี้ยมาครองเลย ไอ้ไม้มันเยอะเลย
ยกบ้านได้ทั้งหลัง
ตัวน้องตะวัน
โอ้คุมทรัพย์เลยนะ
ตัวน้องสันตะวันยังลืออยู่ เออตัวน้องสัน ทางตะวันเองตัวจริง ไอ้ตรงบ้าน
เออ
จับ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 
ว่าปลา มีปลาด้วย โอ้ เรียบร้อย
เอาได้หมดเลย ตาลุกเรียกเลยเหรอ แต่ในแต่ในยังจะเล่นกองด้วยครับ
ว่าเอาขึ้นไงนี่
เป็นยังไงวะเนี่ย
เออ
แล้วเราเชื่อเชื่อใจท่านเลยใจ
คลังแสง ก็ยังมีอีกเยอะนะครับในนี้ <laughs> ของแท้